สุกเร็วนะคะ เม็ดพันธุ์ผักของเรา ถ้ารอให้มันสุกเองตามธรรมชาติ บางอย่างก็ต้องรอนานนะคะ เหมือนอย่างผักกาดช่อนี้ค่ะ มันก็จะค่อยๆเป็นทีละช่อทีละฝักทีละฝักนะคะ แต่ถ้าเราอยากให้มันสุกเร็วมีวิธีการค่ะ เมื่อเราอยากได้เม็ดผัก เมื่อเราอยากให้มันสุกเร็ว ต้องการให้เมล็ดพันธุ์สุกเร็วเราก็เลือกช่อที่มันติดฝักเลยนะคะ แล้วก็สังเกตฝักที่มันสมบูรณ์ สอง สี่ หก แปด มันก็ได้ประมาณหนึ่งแล้วค่ะ หลังจากนั้นที่ปลายช่อ เราดูที่ปลายช่อมันก็จะมีดอกนะคะ ถ้าเรารอให้มันสุกเองตามธรรมชาติ มันก็จะออกดอกออกฝักไปเรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นทางลัดก็คือเราต้องทำการตัดช่อดอกนะคะ ตัดช่อดอกอย่างไร สังเกตตรงนี้ค่ะ ฝั่งนี้มันเป็นดอก ฝั่งนี้มันเป็นฝักที่สมบูรณ์แล้ว ฝักนี้เริ่มไม่สมบูรณ์เราก็ตัดจากฝักนี้เลยก็ได้ค่ะ ตัดเลยนะคะ ตัดจากตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือตัดแล้วนะคะ หลังจากที่ตัดแล้ว เราก็ได้ฝักแบบนี้นะคะ หลังจากที่ตัดดอกไปแล้ว ก็จะเหลือแบบนี้นะคะ ทำไมมันถึงสุกเร็ว เพราะว่ามันไม่ต้องไปเลี้ยงปลายดอกค่ะ เมื่อเราตัดการเลี้ยงแค่นี้ ต่อไปฝั่งนี้มันก็จะสุกเร็วนะคะ ซันมาซันมามือใหม่หัดปลูกผักนะคะ